เราสร้างชิ้นงาน 3D แล้วข้อมูลจะเป็น 2D drawing ก็สำคัญมากๆ วิธีการสร้าง drawing แบบนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกัน ก็จะต้องมาทำการจัดการไฟล์ในส่วนตัว 3D ก่อนนะครับ อย่างพวก explode view สามารถจะใช้คำสั่ง explode view นะครับทำการขยับชิ้นงานให้ระเบิดออกมา ง่ายๆแบบนี้เลย ต้องการให้ชิ้นงานมาอยู่ที่ตำแหน่ง direction ไหน ก็ใช้ลูกศรลากออกมาได้เลย เราก็ได้ชิ้นงานที่มีสถานะ 2 ตัวประกอบแล้วก็ explode view เอา detail ต่างๆ ไปสร้าง drawing ก็ดึงชิ้นงานมา เลือก view ปรับเปลี่ยนสไตล์ สเกลต่างๆ ปรับค่าให้มันเหมาะสมกับกระดาษของเรา สร้าง Detail Section เพิ่มเติมเพื่อให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็ได้ Detail ของ